เดี๋ยว นัด จะให้ตัวเล็ก
นดรอดนดรอดตัวเดี๋ยวพี่รอดตัวใหญ่ให้นดเออให้ตัวเล็ก
รอดตัวเล็กปะ
แล้วมันก็มาลุมที่เรา
แย่งแล้ว อย่าแย่งกินรถ เราคุยกันก็นี่ มันกินได้อย่างไรล่ะ
ตัวเล็กกินแล้ว อ่ะ ตัวเล็ก
กินดิ
รอตัวใหญ่เลยอ่ะรอตัวใหญ่ให้ตัวเล็ก
อย่าเฟี้ยงเนาะเฟี้ยงมันกินไม่ได้
เฟี้ยงมันไม่กินต้องให้จากมือเนาะ
ฉีกให้หมด ง่ายๆ ตัวไหนที่กินดี ตัว เฮ้ย ไม่อยากแย่งกันกิน มันไม่ได้กินนานแล้ว กินเลย
เหยียบกันเละฮะเหยียบกันเละแล้ว
เล็ก